สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ แล้วก็สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับคุณครูธนารัตน์หลาบคำจากโรงเรียนวัดไซใหญ่นนททิวากรราชบำรุง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขต 2 ค่ะ หรือเด็กๆจะเรียกคุณครูว่า คุณครูออยก็ได้นะคะ วันนี้คุณครูออยจะพาเด็กๆเรียนรู้เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงค่ะเด็กๆก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องเศรษฐกิจพอเพียง เราไปดูสาระที่ควรรู้กันก่อนเลยค่ะ สาระที่ควรรู้หน่วยเศรษฐกิจพอเพียง การรู้จักหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง การปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสำหรับเด็กปฐมวัย การเข้าแถวตามลำดับก่อนหลัง การเก็บของเล่นเข้าที่ให้เรียบร้อย และการปลูกผักรับประทานด้วยตนเองค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ สาระที่ควรรู้หน่วยเศรษฐกิจพอเพียง ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ วันนี้คุณครูออยมีกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าบทเรียนกัน เราไปเคลื่อนไหวร่างกายประกอบเพลงเศรษฐกิจพอเพียงกันเลยค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ ให้เด็กๆยืนขึ้นเลยค่ะ และเด็กๆทำท่าทางประกอบเพลงเศรษฐกิจพอเพียงไปพร้อมๆกับคุณครูออยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมกันเลย
เพียงพอมีเพียงพออยู่เพียงพอกิน หนูก็ได้ยินว่าเศรษฐกิจจะพอเพียง ที่หนูเข้าใจถ้าไม่ใช่ก็ใกล้เคียงว่าหนูจะพอเพียงช่วยพ่อแม่ได้ยังไง เมื่อก่อนแม่ให้เงินหนูใครบ่ไม่พอกิน กิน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 เท่าไรก็ไม่พอ พรุ่งนี้แม่ให้เงินหนูจะไม่ว่าไม่พอ แม่คงให้พอเพียงให้หนูไปโรงเรียน หนูไปที่เซ็นทรัลเมื่อวันนั้นกับเพื่อนหนู แอบไปยืนดูดูของเล่นราคาเยา อยากจะได้จังแต่ในใจคงไม่เบาก็ของเล่นของเราอยู่ที่บ้านก็มากมาย อยากให้ได้รู้ ว่าหนูนี่ไง ช่วยประหยัดเงินได้ ใช้เท่าที่มี ตรัสจากในหลวง หนูเข้าใจดี คำว่าพอเพียงนี้ ท่านให้รู้จักพอ สอนให้รู้จักพอ ท่านให้รู้จักพอ สอนให้รู้จักพอ
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ เด็กๆ ได้เคลื่อนไหวร่างกายประกอบเพลงเศรษฐกิจพอเพียงแล้ว เด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ วันนี้เด็กๆ จะได้เรียนรู้เรื่องหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนั้น มีหลักการในการดำเนินชีวิตอย่างไร ให้เหมาะสมสำหรับเด็กปฐมวัย ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมกันเลยค่ะ
มาทำความรู้จักกับเศรษฐกิจพอเพียงกันก่อนเลยนะคะ เศรษฐกิจพอเพียงเป็นแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร โดยเป็นแนวทางในการพัฒนาที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานทางสายกลาง ความไม่ประมาท ไม่ฟุ่มเฟือย คำนึงถึงความพอประมาณ ความมีเหตุผล และการสร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเอง ตลอดจนการใช้ความรู้และคุณธรรมเป็นพื้นฐานในการดำรงชีวิต โดยมีใจความสำคัญคือ สติ ปัญญา และความเพียร ซึ่งเป็นบันไดสู่ความสุขในการดำเนินชีวิตอย่างแท้จริงค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ความพอเพียงที่เกิดขึ้นนั้นเกิดขึ้นจากตัวเด็กๆเอง และการปฏิบัติตนนะคะเด็กๆ เช่น เด็กๆไปเที่ยวตลาดกับคุณพ่อคุณแม่ เจอร้านของเล่น เยอะแยะมากมายเลยค่ะ แต่ ของเล่นที่บ้านเด็กๆยังมีอยู่ไหมนะ ของเล่นของเด็กๆก็ยังมีอยู่ที่บ้านเลยใช่ไหมคะเด็กๆคะถ้างั้นเราก็ไม่ต้องซื้อของเล่นเพิ่มนะคะเด็กๆ คุณพ่อคุณแม่ก็จะได้ประหยัดเงินด้วยค่ะ แล้วเราก็ไปเล่นของเล่นที่เรามีอยู่ให้สนุกสนานกับคุณพ่อคุณแม่ หรือสามารถแบ่งปันเล่นกับเพื่อนๆใกล้บ้านได้นะคะ วันนี้ความพอเพียงเด็กๆก็จะเข้าใจมากขึ้นแล้วค่ะ คุณครูออยก็มีคำศัพท์ภาษาอังกฤษมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เกี่ยวกับหน่วยเศรษฐกิจพอเพียง เราไปดูคำศัพท์ภาษาอังกฤษกันก่อนเลยค่ะ เมื่อเด็กๆได้ยินคำศัพท์แล้ว เด็กๆออกเสียงตาม เพื่อให้เด็กๆได้รู้จักคำศัพท์นะคะเด็กๆ พร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
King พระราชา King พระราชา K I N G King พระราชา Toy ของเล่น Toy ของเล่น T O Y Toy ของเล่น Money เงิน Money เงิน M O N E Y Money เงิน
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ คำศัพท์ภาษาอังกฤษไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เอ๊ะ ลองทบทวนดูดีกว่า คำว่าของเล่น ภาษาอังกฤษว่ายังไงคะ
Toy.
เก่งมากเลยค่ะ Toy ใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆลองสะกดคำว่าของเล่นภาษาอังกฤษสิคะ T O Y Toy ของเล่น เก่งมากๆเลยค่ะ และวันนี้นะคะ กิจกรรมที่เด็กๆจะได้ทำในวันนี้ก็คือ ให้เด็กๆเลือกของเล่นที่เด็กๆชอบ 1 ชิ้นนะคะ หลังจากนั้นให้เด็กๆวาดภาพลงในกระดาษค่ะ วาดของเล่นที่เด็กๆชอบ ระบายสีให้สวยงาม หลังจากนั้นให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูปนะคะ ส่งมาเข้าที่ไลน์ห้องเรียนเลยนะคะ แล้วก็บอกคุณครูออยด้วยว่าทำไมเด็กๆถึงชอบของเล่นชิ้นนี้ค่ะ แล้วถ้าเด็กๆอยากจะแบ่งปันของเล่นชิ้นนี้ให้กับใครนะคะ เช่น คุณครูออยอยากแบ่งปันของเล่นชิ้นนี้ให้กับเด็กๆทุกคนเลยค่ะ เพราะว่าเด็กๆของคุณครูออยเป็นเด็กดีมากๆเลย ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ เมื่อเด็กๆทำกิจกรรมแล้วนะคะ ก็อย่าลืมส่งคลิปเข้ามาที่ไลน์ห้องเรียนของนักเรียนได้เลยนะคะสำหรับวันนี้กิจกรรมมีเท่านี้ ขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านในการดูแลนักเรียนในการทำกิจกรรม และตบมือให้เด็กๆที่เป็นเด็กดีในวันนี้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ครูออยขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ